ครับ อันนั้นเลยเลยครับ มามารอบนี้รอบที่เท่าไหร่ละ
ฉันมาสองสามเที่ยวแล้ว
สองสามเทียบรอบแรกใครนะที่มาเลิก
ก่อนแรกเลยฉันบ่ได้มานำเพิ่น
เป็นใครมาเลิก
แบบว่า ตาหอยตาหอยมา
มามาเลิกอะไรนะ
เลิกบุหรี่
มาเลิกบุหรี่
สูบนานไหม
นานนานมื้อละสองซอง
วันวันนี้วันนี้ก็วันนี้ก็หนุ่มก็เลิกบุหรี่เนาะ
จ้ะ
จ้ะ
สูบนานมากินยาครั้งเดียวเหม็นเบื่อเลย
เบื่อเลยบ่กิน
นั่นนั่นคนแรกคนสองล่ะใคร
แล้วก็แฟนมาเที่ยสองมาสองคน มาเซาทั้งสองคน
สอง
มาหยุด
จ้ะ
นั้นนั้นรวมแล้วที่เลิกไปแล้วนี่สามคนที่เลิกบุหรี่
จ้ะ แล้วก็หลานมาอีกก็มาเซา
อื
หลานมา
ม
สี่
สุดท้ายสี่คน
สี่คนก็มากินยาที่
อืม
จ้ะ
วัดยองแยงครั้งเดียวเหม็นเบื่อเลิกได้
จ้ะ
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นรายที่ห้าใช่ไหมที่พามาเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
อ๋อโอเค
ได้ได้คำแนะนำจาก
โอเคอะครับ บอกกันเนาะครับใครอยากเลิกก็มาเลิกได้เลย
จาก นั่น
มาเคยเห็นนักเรียนอิหยังมาเต็มอะเนาะแต่ก่อนที่ฉันมา
ก็ ครับผมครับ ครับ
เลือกมา
ก็กินยาสมุนไพรนี่แหละครับครั้งเดียว
จ้ะ
ครับ มันจะล้างสารพิษคือมันคนติดมันมีตัวหิวครับ เราล้างเรากินยาเพื่อล้างตัวหิว ครับโอเคครับให้กำลังใจครับ
จ้า
แปลว่ารายนี้เป็นรายที่ห้าเนาะที่มาเลือกเนาะ
จ้ะ
มาจากอำเภอปักธงชัย
จ้ะ
จ้ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่
วัน
สิบสี่
สิบ
ที่สิบ
ค่ะ
สี่สิงหาโอเคครับสวัสดีครับ
สี่ สิงหา